นี่บาบาลิกสโลบานะครับผมตามด้วยขยิมขยิมขยิม <laughs> ระลึกอยู่ฝั่งนี้เองนี่ซอยแชมป์ทั้งนั้นนะครับโอ้โหดูสิ โอ้ชูชูถ้วยโอ้โหชูถ้วยโอ้โห ดูซอยแชมป์นะครับ เอารีบไปไหนเนี่ยแก้วกา
สนใจสั่งแก้วกาแก้วแฟ
โอ้โหขายอย่างเดียว <laughs> อา Lekaround อยู่ทางนี้นะครับ และ อือหือแชมป์สถานีผักของเราโอ้โหเต็มจัดเต็มนะวันนี้ทำอะไรนะ
เดี๋ยวเราจะชง กาแฟตัวนี้เลยที่เป็นกระแสนะตอนนี้
โอ้โห
อ่า
กาแฟ แชมป์โลกที่แชมป์โลกใช้แข่ง World Barista
อ่าใช่ครับ
ชงโดย
ชงโดยท็อปกาแฟมองบนครับ
ท็อปมองบนจัดไปอืมทางนี้ทางนี้กำลังแบบคึกคักกันอยู่เลย
ใช่
สติ Coffee Roaster นะครับผมโอ้พีระมิดวันนี้กดด้วย robot ตัวนี้นะครับ จาร์ดไป โอ้โห นี่และถ้าก้อนเล็กก็มาจากเวิร์บของเรานี่เองอ่าปั๊มลมกับ robot อืมบรรยากาศดีเราต้องมาที่สติ Coffee Roaster นะครับ
ได้เวลาแล้ว
อืม เวลาอะไรครับ
เวลาในการชงกาแฟดีๆน่า
อื มมาไปลองกัน
ใช่
อืมเราจะได้ชิมจากแชมป์สถานีผักนะครับ
คุณแชมป์พี่ต้องเอาป้ายทุกอย่างมาวางไว้หน้าพี่ท็อป
โอ้โหนี่ถือถ้วยมาข่มกันจะชัด
อยากเห็นถ้วยสนามมีผักจังเลย
<laughs> โอ้โหเราจะให้ดูนี่เลยแกซอยแชมป์นะครับ Coffee Village
ใช่
โอ้โหนี่แชมป์อะไรเอ่ย โอ้โห Aeropress
แอโรเพส อยุธยาครับผม
ไหนไหนใครใครใครแชมป์ AeroPress อยุธยาโอ้โห
นี่
นี่ อ่าท็อปนะครับนี่แชมป์โคราชอ่ารองแชมป์โคราชนี่แชมป์ Coffee Village
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขนาดนี้เลยเหรอ
นี่คือเจ้าของบูธนะครับ อือหือเจ้าของรองแชมป์
เจ้าของ
Brewing จากโคราช
เจ้าของรางวัลทั้งหมดนี้เลยเหรอเออยอม
<laughs>
นะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มชงกันเลยดีกว่า
recipe ยังไงครับ
ก็คือเป็นสูตรที่ ใช้ในสถานีผักครับผมก็เป็นกาแฟยี่สิบห้ากรัมครับ
อ่า
ratio หนึ่งต่อสิบ
ยี่สิบห้ากรัมหนึ่งต่อสิบโอ้โหจัดไปครับ
ใช่
อือหือจัดเลย
จัดเลยนะครับ หอมมาก
โอ
อื้
นายที่พัด
มเป็นไง
โกโก้นิฟ
โกโก้นิฟว่างั้นอือหื
ฝรั่ง
อ แจ๋ว
ก็เหมือนเดิมครับ recipe ท็อปจะเป็นใส่กาแฟสองรอบเป็น
อืมมีใส่กาแฟ รอบสอง
ใช่ครับ
โอ
แล้วก็
ฟึบโอ้โหต้องมีเขย่าด้วยอืม ถ้ากดแรงแทงใจ อือหือ <laughs> โอ้โห
เรียบร้อย
ว้าว
ไอเราก็นึกว่า ไอเราก็นึกว่าเทอร์บูแลน
โอ้มีได้หลุดด้วย อือหือนี่นี่เขียน recipe ไว้ตรงนี้ปะเนี่ย
ไม่อ๋อไอ้นี่สูตรสูตร drip ครับ
อ๋อสุดดี
ตอนนั้นมีรายการแข่งหนึ่ง ตัวลืม
อะไรอะไรอะไรอ่ะ
พัดลม นี่ลดอุณหภูมิครับ
โอ้
ไอเทมลับ <laughs>
เราไม่ต้องแบบเขาเรียกอะไรอ่ะที่เหมือนชาช้าก็ไม่ต้องเหรอ
อ่าใช่ครับเราลดอุณหภูมิแบบนี้เลย
อืม อ่า อืม
อ้าวกิน
มา โอ้โห
กาแฟร่วมสาบาน เฮ้ยนายชนกันมั้ง
ต้องชนแก้วป่ะชนแก้ว เชียร์โอ้โห
นี่นี่
<laughs>
บ้านผมเองครับอยุธยา
เอออยุธยา
อ้าวชิม
ชิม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 
โอ
เอ้
้
ยเป็นไงเป็นไง
โอ้
โอ้เป็นไงเป็นไง
เอานี่ไง
โอ้โห
กลางเดี๋ยวพี่ the best คนเดียว อร่อยเกินอย่างเงี้ย
อ๋อ
มากเลย โอ้โหอร่อยเกิน โอ้โห อร่อยเกิน